สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พี่เอกขออนุญาตแจ้งข้อมูลข่าวสารจากทางค่าย realme หน่อยเพื่อนๆวันนี้ realme ประเทศไทยเนี่ยมีการปรับลดราคามือถือลงมา 1 รุ่นนะครับ นั่นก็คือ Realme C11 นั่นเอง รุ่นนี้ราคาตอนเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ 3,499 บาทนะครับ วันนี้มีการปรับลดราคาลงมาแล้วเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันแรกเลยนะที่มีการปรับราคานั่นก็คือวันที่ 9 นั่นเองนะครับก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของราคาที่เขาลดลงมาเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันที่สเปคตัวเครื่องกันหน่อยนะครับ เผื่อบางคนยังไม่รู้จักกับ Realme C11 มาดูกันที่เรื่องของหน้าจอนะครับสำหรับ Realme C11 เนี่ยมาพร้อมกับหน้าจอ IPS LCD นะครับเพื่อนๆขนาดของหน้าจออยู่ที่ 6.52 นิ้วนะครับ เป็นขนาดที่กำลังดีมากๆ ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไป ส่วนเรื่องของความละเอียดหน้าจอนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับความละเอียด HD+ นะครับ ราคานี้มันก็จะประมาณนี้อยู่แล้วนะ ในส่วนของ CPU เนี่ยมาพร้อมกับ MediaTek Helio G35 นะครับ ตัวนี้ความเร็ววิ่งอยู่ที่ 2.3 GHz แล้วก็ชิปเซ็ตตัวนี้นะครับขนาดอยู่ที่ 12 นาโนเมตร ถ้าเราจะพูดถึงในเรื่องของการเล่นเกม CPU ตัวนี้นะครับเป็น CPU ตัวเริ่มต้นนะครับที่เหมาะกับการเล่นเกมนะครับ เพราะถ้าต่ำกว่านี้ก็คือเล่นเกมจะไม่ไหวแล้ว G35 เนี่ยถือว่าพอเล่นได้ ในส่วนของการ์ดจอนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ Power VR CE 8320 นะครับ ในส่วนของ RAM นะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับ RAM 2 ROM 32 นะครับ ตัวนี้สามารถรองรับ micro SD card เพิ่มเติมเนี่ยอยู่ที่ 256 กิกนะครับ ในส่วนของเวอร์ชัน Android มาพร้อมกับ Android 10 นะครับ แล้วก็มีการครอบทับด้วย Realme UI เวอร์ชัน1.0 นะครับ ในส่วนของ Wi-Fi รุ่นนี้รองรับ Wi-Fi ได้แค่ 2.4 GHz เท่านั้นนะ ในส่วนของกล้องนะครับ มาดูกันที่กล้องหลังก่อนเลย กล้องหลังเนี่ยให้ความละเอียดมาที่ 13 ล้านพิกเซลนะครับ นี่คือกล้องหลักนะ อีกตัวหนึ่งจะเป็นกล้อง Portrait นะครับ เอาไว้ถ่ายหน้าชัดหลังเบลอนั่นเอง ความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซล ในส่วนของกล้องหน้านะครับ รุ่นนี้ให้ความละเอียดมาที่ 5 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยไม่ได้รองรับชาร์จเร็วนะ และนี่ก็คือสเปคของตัว Realme C11 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ราคาที่เขาปรับลดกันหน่อยเพื่อนๆ เปิดตัวนะครับ 3,499 บาท realme ใจดีลดให้นะครับ ราคานี้มีผลตั้งแต่วันที่ 9 เป็นต้นไปนะครับ ปรับลดให้อีก 500 บาทนะครับ เท่ากับว่าราคาณปัจจุบันวันนี้วันแรกนะ จะอยู่ที่ 2,999 บาท กับสเปคที่ผมพูดมาทั้งหมดกับราคานี้ไม่ถือว่าแพงนะครับ ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนในระดับเริ่มต้นนะครับ ราคาไม่แพง ถ้าใครยังใช้ปุ่มกดอยู่จะเปลี่ยนมาใช้เป็นสมาร์ทโฟนที่สามารถรองรับได้ทุกแอปธนาคาร ตัวนี้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ในส่วนของการเล่นเกมก็สามารถตอบโจทย์ได้เหมือนกันกับ CPU Helio G35 นะครับ เป็น CPU ที่เน้นในเรื่องของเกมในระดับเริ่มต้นนะครับ ถ้าจะไปปรับส่วนบนทุกอย่างกราฟิกหนักๆอะไรแบบนี้คือไม่แนะนำนะ แต่ถ้าบอกว่าคุณปรับกราฟิกกลางๆ ปรับต่ำเนี่ยบอกได้เลยว่าเล่นได้สบายๆนะครับ ถ้าใครสนใจสินค้าเนี่ยเพื่อนๆสามารถคลิกดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมแปะลิงก์สินค้าไว้ให้เรียบร้อยแล้ว รับรองได้เลยว่าสินค้าที่คุณสั่งเนี่ยหรือเพื่อนๆสั่งเนี่ยจะได้สินค้าที่เป็นของแท้แน่นอนนะครับ หรือถ้าใครจะไปซื้อแถวบ้านตามช็อปตามร้านตู้ เช็คราคาดูให้ดีๆ เพราะวันนี้ปรับเหลือแค่ 2,999 บาทเท่านั้น โอเคเพื่อนๆวันนี้พี่ใหญ่ก็มาแจ้งโปรโมชั่นดีๆให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับเวลามีการปรับลดราคามือถือเมื่อไหร่เนี่ยจะรีบมาบอกให้เพื่อนๆได้รับทราบตลอดเลย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครไม่อยากจะพลาดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับข่าวสารไวๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารเลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ